สวัสดีครับผมเจนะครับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับผมมาชมรถ Hilux Revo นะครับว่าตัวนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างหน้าตาเป็นไงนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างนะครับ งั้นเราไปดูกันเลยครับไป ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ Hilux Revo นะครับตัวใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบ แล้วนะครับ ก็เราจะมาดูกันว่า มีอะไรเปลี่ยนแปลงมาบ้างนะครับ ในรุ่นนี้จะเป็นรุ่น สองจุดสี่ มิตรนะครับผมสีบรอนซ์เงินเกียร์ธรรมดานะครับราคาก็อยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงและเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ จุดแรกเลยนะครับผมก็จะเป็นส่วนของไฟหน้านะครับเดี๋ยวผมพาไปดูไฟหน้า ไฟหน้านะครับเราจะสังเกตว่ามันเป็นไฟนะครับ แอล อี ดี นะครับโปรเจคเตอร์มีแค่หลอดเดียวนะครับตัวรุ่นนี้นะครับ จะเป็นแบบ ไฟสูงไฟต่ำอยู่ในหลอดเดียวกันนะครับเป็น bi-beam นะครับผม ไฟหน้าดีไซน์ใหม่นะครับ ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าเนี่ยตัวมิดตัวนี้จะเป็นสีเทาดำนะครับผม ถ้าเป็นตัวไฮนะครับกระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมนะครับจุดต่อไปนะครับก็จะเป็นไฟตัดหมอกครับ ไฟตัดหมอกก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับผม เป็นรูปตัว L นะครับ ก็จุดด้านหน้าก็จะมีไฟหน้ากระจังหน้ากันชนหน้านะครับเปลี่ยนใหม่นะครับผม อ่าเราดูดูรอบคันกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมพาชมรอบคันก่อนนะครับผม อันนี้ส่วนของด้านข้างนะครับ เรามาดูล้อกันครับ ส่วนตัวล้อนะครับจะเป็นล้ออัลลอยนะครับขอบสิบเจ็ดนิ้วนะครับผม เป็นรมดำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นนะครับไฟท้ายนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับผม ออกแบบใหม่นะครับสวยงามมากขึ้นนะครับ มีไฟเบรกดวงที่สามนะครับมีกล้องถอยหลังนะครับ อันนี้ส่วนฝั่งด้านคนขับนะครับผม Prerunner นะครับ Smart Cab นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูจุดเปลี่ยนนะครับด้านล่างระบบช่วงล่างแหนบนะครับ
ตัวนี้ก็ในขณะที่บรรทุกนะครับ ก็จะบรรทุกได้ดีขึ้นนะครับ และถ้าหากไม่บรรทุกนะครับ ก็จะนิ่มขึ้นนะครับ เป็นการปรับปรุงใหม่นะครับผมจากตัวเดิมครับ
โอเคเป็นไงบ้างครับผมผมตอนนี้ผมก็พาชมนะครับรอบคันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันครับ ไปเลยครับ ส่วนด้านในตัวรถนะครับ อันนี้เป็นตัว Smart Cab Mid Prerunner นะครับ สองจุดสี่ นะครับ เกียร์ธรรมดา จุดแรกเลยนะครับผมก็จะเป็นสวิตช์นะครับ กระจกไฟฟ้าทั้งสองบานซ้ายขวานะครับ ปุ่ม central lock นะครับ ตัวพับกระจกนะครับ แล้วก็ตัวปรับเลนกระจกนะครับ ส่วนเบาะนะครับ ก็จะเป็นเบาะผ้านะครับ ตัวมิดนะครับ พวงมาลัยนะครับ ส่วนพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ ปุ่มควบคุมนะครับ มัลติฟังก์ชันนะครับ ปุ่มควบคุมวิทยุ ควบคุมหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับ ถุงลมนิรภัยสามใบนะครับ ตรงพวงมาลัยข้างคนขับแล้วก็หัวเข่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับ ส่วนตัวของคอนโซลนะครับ เรามาดูจากด้านบนเลยนะครับผมก็จะมีนะครับ ที่บังแดดด้านหน้าซ้ายขวานะครับ แล้วก็ที่ใส่แว่นตานะครับ ไฟเก๋งนะครับ แล้วก็ไฟตรงกลางนะครับ หลังคาเป็นสีเทาดำนะครับผม แล้วก็มีหน้าจอ ดี วี ดี นะครับ อันนี้มีมาในทุกรุ่นนะครับ เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับผม อันนี้เป็นรุ่น Smart Cab นะครับ สองจุดสี่ E Mid นะครับ อันนี้เป็นแคปนะครับ แคปเปิดได้นะครับผม ตอนนี้ผมก็พาเพื่อนๆนะครับ ชมรถรอบคันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ Hilux Revo สองจุดสี่ E ตัว Mid นะครับ Prerunner นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ แล้วก็หากเพื่อนๆนะครับ สงสัยนะครับ อะไรข้อข้อมูลตัวไหนนะครับ ก็ทักมาถามเจได้นะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ให้เจนะด้วยนะครับผม วันนี้เจก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ